พวกเราว่าด้วย ความเชื่อมโยงไทยกับจีน ตอนนี้ก็ เวลาวิเคราะห์เศรษฐกิจไทยวิเคราะห์เศรษฐกิจจีนวิเคราะห์เศรษฐกิจโลกแล้วตอนนี้มันแปรปรวนไปหมด ชนิดที่เรียกว่า ความวัวไม่ทันหายความไฟเข้ามาแทรก กรีกยังไม่ทันจางตอนนี้เป็นไงฮะตลาดหุ้นจีน นะครับตอนนี้ก็เป็นที่ อกสั่นขวัญแขวนอย่างมาก นะครับแล้วก็ของไทยเราเองเป็นไงฮะตอนนี้ภัยแล้งมั่งอันนี้มั่งอันนี้มั่งจะเป็นยังไงต่อไปยังไงต่อไปนะฮะนี่เราน่าจะมาลอง เกริ่นกันในเวลาสั้นๆที่เราพอมีเวลาอยู่นะฮะ ครับ คือ เราดูในแผ่นเนี่ย นะเราก็จะเห็นเลยว่าเศรษฐกิจไทยของเราเนี่ย ยังไม่ค่อยสมส่วนนะ ครับถ้าเราให้ GDP ไทยหารด้วย GDP โลกเนี่ยมันสัดส่วนไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่ว่าส่งออกไทยเราส่งออกโลกเราทำได้ต้อง 1.2% นะครับประชากรในเมืองไทยนะฮะ ก็มีประมาณ 1% ของโลก และขณะเดียวกันเนี่ยใช้น้ำมันก็ใช้ 1% ของโลกแต่ GDP ไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะแสดงว่าถ้าเรามีมาตรการทำให้ GDP ตรงนี้โตเหมือนสัดส่วนตัวอื่นเนี่ย เศรษฐกิจไทยก็จะสมส่วนมากขึ้นใช่ไหมฮะ จะทำให้มันสมส่วน นะครับถ้าเราทำให้มันสมส่วนแสดงว่า GDP จะโตมากกว่านี้อีก1เท่าตัว GDP ไทยขณะนี้มีมูลค่าประมาณ 12.5 ล้านล้านบาท แสดงว่ามันควรจะเป็น 25 ล้านล้านบาท นะแต่เราจะทำยังไงดีเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาดูถึงว่าเรา ยังไปได้ไม่ค่อยดีนักตัวอย่างเช่นอันนี้ข้อมูลนี้แหละเราจะเห็นเลยนะว่า กลุ่มอาเซียนไฟ ก็คือกลุ่มประเทศผู้ก่อตั้งอาเซียน 5 ประเทศด้วยกัน มีไทยมีอินโดนีเซียมีฟิลิปปินส์มีสิงคโปร์ นะครับมาเลเซีย5ประเทศเลยนะ ปรากฏว่าแต่ไหนแต่ไรมาแล้วก็เกาะกลุ่มอาเซียนไฟมาได้จนถึงปี 2005 นะก็ยังอยู่ใกล้เคียงกันอาเซียนไฟ 5.08 แล้วก็ 5.05 อันนี้ดูเฉลี่ยอยู่นี้แล้วนะฮะแต่ดูนะครับตั้งแต่ 2006 เป็นต้นมาเป็นไงฮะ นะครับเราเริ่มเกาะติดอาเซียนไฟไม่ติด นะครับก็คือเหลือ3กว่าๆเนาะ ครับอาเซียนไฟยัง5กว่าและล่าสุดข้อมูลที่เท่าที่รวมได้นะฮะ อาเซียนไฟ 5.22 ของเราเหลือ 3.16 และยิ่งเอาอาเซียนใหม่เข้ามารวมยิ่งไปใหญ่เลยเพราะอาเซียนใหม่ที่โตเราไหมฮะ พม่าลาวเขมรเวียดนามนี่นะฮะ CLMV เนี่ยโต 7-8% ที่เขาโตไม่ใช่เพราะเขาเก่งเกินตัวนะฮะเพราะเขายังเล็กยังเป็นเด็กๆเนี่ยนะฮะกินอาหารการกินเข้าไปกินได้เต็มที่ร่างกายก็โตเต็มที่นะฮะ